คลิปนี้นะครับผมก็จะขอมารีวิวกับหนังแอคชั่นนะครับที่ตอนนี้กำลังถูกสตรีมมิ่งทางช่อง Netflix นั่นก็คือเรื่อง The Last Day of American Crime สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องมาดูหนังกัน สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะขอมารีวิวกับหนังแอคชั่นนะครับที่เราเห็นหน้าหนังแล้วเนี่ยก็รู้ได้เลยนะครับว่าเป็นหนังการปล้นแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นนี่เองแต่ก่อนจะดูคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ดูทางช่อง YouTube นะครับกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับหรือเพื่อนๆที่ดูทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็ฝากกดติดตามและกดดาวแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ The Last Day of American Crime นะครับกำกับโดยโอลิเวีย เมกาทอนนะครับแล้วก็นำแสดงโดยแอนนา บริวสเตอร์ เอ็ดการ์ รามิเรส ไมเคิล พีท ชาโตคอฟ และชอน แคเมรอน ไมเคิล หนังเรื่องนี้จัดจำหน่ายโดย Netflix เราเรียกได้ว่าใครที่เห็นตัวอย่างเรื่องนี้ผมบอกตามตรงนะว่าตัวอย่างเรื่องนี้เป็นหนังที่ชวนดูชวนชมแล้วก็ชวนสตรีมมิ่งมากๆเลยนะครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เห็นตัวอย่างในครั้งแรกผมรู้สึกนะเฮ้ยหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นที่มีความน่าสนใจนะคือทั้งด้วย character ที่เราเห็นตามหน้าหนังนะครับความเป็น bad boy ของตัวพระเอกมีนางเอกที่มีความเซ็กซี่เร่าร้อนมีฉากปล้นมีฉากแอคชั่นและที่สำคัญมีเรื่องของนัยยะทางการเมืองของอเมริกันด้วยที่แอบแฝงเข้ามาในกับเรื่องนี้นะครับซึ่งผมเองเนี่ยก็เห็นตัวอย่างแล้วก็เห็น Netflix โชว์ขึ้นมาแจ้งเตือนนะครับว่าหนังเรื่องนี้เชียร์ให้เราดูผมก็เลยได้เข้าไปสตรีมมิ่งดูนะครับแต่พอเข้าไปสตรีมมิ่งดูเนี่ยบอกตามตรงนะครับว่าหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะยาวเวลาระยะเนี่ยเกือบจะ2ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวแล้วก็เป็นหนังแอคชั่นเรียกได้ว่าหากใครที่เคยดูหนังแอคชั่นพล็อตแบบนี้นะประมาณยุคต้นปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยก็คือก่อนจะ 2010 นะครับคือ 2000 ถึง 2010 เนี่ยหนังพล็อตสไตล์เนี้ยมีค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วก็ห่างหายไปซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นหนังปล้นดิบเถื่อนที่ทำออกมาได้ถึงพอสมควรเลยทีเดียวนะกับฉากแอคชั่นการต่อสู้ได้ว่ารุนแรงฉากอีโรติกก็เร่าร้อนนะครับก็ทำได้ออกมาน่าจะโดนใจใครหลายๆคนที่เป็นคอหนังแอคชั่นนักดูหนังสายแอคชั่นสายเดือดดิบนะครับทีนี้มาทีละจุดครับด้านแรกก็คือบทภาพยนตร์ของหนังเรื่องนี้นะคือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าโดยส่วนตัวนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเปิดตัว Opening Act เนี่ยรู้สึกว่าเท่มากเลยการเปิดตัวพระเอกมากับแก๊งแก๊งหนึ่งนะครับกับการแก้แค้นอะไรบางอย่างซึ่งการตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยครับกราฟขึ้นมานะครับพีคมากแล้วเนื้อเรื่องก็ค่อยๆเล่าทีละอย่างอธิบายทีละกลุ่มทีละแก๊งที่ตัวพระเอกต้องไปเจอนะไม่ว่าจะเป็นตำรวจรัฐบาลนโยบายต่างๆแล้วก็แก๊งมาเฟียแก๊งปล้นหรือว่าแก๊งต่างๆเนี่ยที่จะต้องเดินทางไปซึ่งใช้ระยะเวลาในการปูเนี่ยค่อนข้างจะนานและขาดความกระชับจังหวะของหนังเนี่ยจึงทำให้ผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างดูยืดนะแล้วก็ นานเกินความจำเป็นซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยบทไม่ได้มีอะไรมากนะครับคือไม่ได้คิดว่ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่อย่างใดเหมือนหนังเนี่ยพาให้เราเนี่ยตามพระเอกไปเพื่อไปเจอกับคนแต่ละคนองค์กรแต่ละองค์กรกลุ่มแก๊งแต่ละกลุ่มแก๊งนะครับซึ่งดูไม่ยากแต่ว่าในการสนทนาแต่ละบทหรือว่าเรื่องราว character ต่างๆเนี่ยอาจจะดูซ้ำเดาง่ายคือผมดูเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่ามันจะจบยังไงเป็นยังไงเนื้อเรื่องเนี่ย ผมคิดเห็นจากตัวอย่างคิดว่าจะเป็นหนังในการวางแผนการปล้นก็ไม่มีนะครับในการวางแผนการปล้นก็ไปปล้นกันง่ายๆแบบนั้นเลยแต่ก็อาจจะมีสิ่งที่ซ่อนให้เราไม่ได้รู้แล้วก็มาเฉลยตอนหลังนะครับซึ่งก็อยู่ที่รสนิยมของคนแล้วก็ความชอบของคนนะครับว่าเพื่อนๆดูแลจะรู้สึกยังไงแต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าเรื่องนี้บทเนี่ยทำไม่ได้เท่ากับที่ผมคิดไว้หรือว่าคาดหวังนะครับหรือว่ามาตรฐานทั่วไปเพราะฉะนั้นเนี่ยบทผมให้ค่อนข้างที่จะถ้ามีเต็ม10เนี่ยผมให้อยู่ที่ประมาณ4คะแนนนะครับเพราะว่าด้วยสิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาระยะของหนังเนี่ยอาจจะไม่ต้องนานขนาดนี้ก็ได้ผมคิดว่าน่าจะแบบ2ชั่วโมงเนี่ยหรือว่าชั่วโมง50หรือว่า2ชั่วโมงเนี่ยน่าจะกำลังอิ่มพอดีแต่การที่มีฉาก detail ต่างๆโผล่เข้ามาเยอะเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าหนังมันเปื่อยฮะมันเปื่อยมากๆในความรู้สึกของผมนะแล้วกว่าจะมาแอคชั่นก็ช่วงองก์ที่3ของเรื่องซึ่งแอคชั่นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเฟี้ยวฟ้าวคือรู้สึกว่าผมดูว่าดูจอห์นวิกอย่างเงี้ยน่าจะสนุกกว่าดูหนังเรื่องSix Underground อย่างเงี้ยแอคชั่นดีกว่าซึ่งโอเคไอเรื่องของฉากแอคชั่นเนี่ยหนังเรื่องนี้เป็นอาชญากรรมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปล้นการยิงการอะไรกันอาจจะเวอร์ในมุมมองของการต่อสู้ที่แบบ ทำไมพระเอกไม่ตายทำไมตัวร้ายตายง่ายจังหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของบทภาพยนตร์เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของผมนะส่วนดารานักแสดงนะครับตัวพระเอกของเรานะครับพระเอกของเราเนี่ยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะเพราะว่าพี่เขาก็เล่นหลายเรื่องแล้วนะครับก็คือคุณเอ็ดการ์รามิเรสนะมาเล่นเรื่องนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าพี่เขาเท่มากคือ character ของพระเอกเนี่ย ถ้าเกิดว่าพี่เอ็ดการ์รามิเรสเนี่ยมีบท character แบบนี้เล่นเป็นภาพจำไปเลยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่น่าจดจำแล้วก็เป็นไอดอลขวัญใจคอหนังแอคชั่นสายพูดน้อยต่อยหนักได้อีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะหน้าพี่เขาเนี่ยด้วยความที่แบบเคลาๆเท่ๆแล้วก็ทรงผมแล้วก็ character ที่แบบไม่ค่อยพูดแต่เน้นยิงอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันเท่มากๆส่วนตัวนางเอกนะก็คือแอนนาบริวสเตอร์นะครับคือเราจะเห็นเธอเนี่ยเล่นหลายเรื่องมากๆเรื่องนี้เนี่ยพอเธอมาสวมบทเซ็กซี่ถามว่าเซ็กซี่ไหมก็เซ็กซี่ครับแต่ในมุมมองของผมเนี่ยถ้าเป็นนางเอกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเห็นความเซ็กซี่ของเขาแบบชัดเจนอยู่แล้วอย่างเช่นเมแกนฟ็อกอันนี้ยกตัวอย่างนะครับมันจะทำให้นางเอกคนนี้มีความเร่าร้อนมากกว่านี้แล้วก็ดูและจรรโลงใจมากกว่านี้นะคือผมรู้สึกว่า เธอไม่ได้มีเสน่ห์ดึงดูดมากพอที่จะทำให้เป็นดาวยั่วดาวเซ็กซี่ที่ทำให้เรามองฉาก erotic แล้วรู้สึกว่า อินไปกับตัวหนังได้อะฉะนั้นเนี่ยนางเอกนะครับคือเธอก็พยายามเล่นดีนะแต่ว่ามุมมองผมไม่ค่อยอินกับตัวเธอเท่าไหร่อาจจะว่าติดภาพลักษณ์แบบเก่ามาทำให้เรื่องนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะเล่นแบบใส่เต็ม erotic เร่าร้อนมากพลิกบทบาท character ไปแต่ก็ไม่สัมผัสถึงเสน่ห์ของเธอนะครับแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเท่มากแล้วก็มาเหนือความคาดหมายในหลายๆซีนนะครับก็คือคุณไมเคิลพิตต์นะครับก็คือคนที่เป็นคู่หมั้นนางเอกนั่นเองผมยาวๆแล้วก็เป็นลูกชายของเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียนะโอ้โหมีอะไรที่เหนือความคาดหมายปรากฏมาตอนแรกเนี่ยนึกว่าเป็นไออ่อนคนนึงนะครับแต่ดูไปดูมาอ้าวแม่ง peak แม่งเก่งแม่งร้ายแม่งวางแผนแยบยลซะอย่างนั้นก็โดยรวมนะดาราทั้ง3ท่านแล้วก็ตัวคนอื่นเนี่ยจะมีคนที่เป็นแก๊งต่างๆเนี่ยก็มี character ที่ทำออกมาได้ดีนะอันนี้ต้องพูดตามตรงว่าคือตัวดาราทำดีมีมาตรฐานมากๆครับคือจังหวะทุกอย่าง character การแสดงออก acting ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีทุกคนนะแต่เสียดายนิดนึงนะครับที่ตัวนางเอกไม่ดึงดูดมากพออันนี้ไม่รู้ทำไมจริงๆครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับแล้วก็จังหวะตัดต่อต่างๆจริงๆนะถ้าเกิดเรื่องนี้เนี่ยนับเวลาของหนังที่มันยืดยาวเกินไปแล้วก็ฉากหลายๆฉากที่ผมคิดว่ามันเยอะเกินเนี่ยผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านี้แน่ๆนะไม่ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นก็ออกแบบมาได้ดีฉากการต่อสู้ชกแทงยิงกันเนี่ยโอ้โหเลือดสาดกันแบบไม่ยั้งนะฮะฉากขับรถไล่ยิงฉากระเบิดต่างๆทำออกมาได้ดีนะครับแล้วจังหวะตัดดีไปหมดเลย sound ดนตรีประกอบก็ทำออกมาดีนะครับแต่ว่าหนังเรื่องนี้ยืดไปนิดนึงแล้วก็ไป ให้เวลากับการปูเรื่องนานไปนิดนึงนะครับแล้วก็การปูเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เราเนี่ยต้องถูกยึดหรือว่ามีอะไรที่ประหลาดแปลกใหม่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ยืดเยื้อไปมากพอสมควรนะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะครับผมจึงให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้ cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
6 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ The Last Day of American Crime ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมด 6 เต็ม 10 ก็เป็นหนังเรื่องนึงนะที่ผมคาดหวังมากกว่านี้นะครับเห็นจากตัวอย่างแล้วผมคิดว่าน่าจะเต็มอิ่มจุใจมากกว่านี้คือมีรอยรั่วหลายๆอย่างเลยอย่างที่แรกเนี่ยก็คือตอนท้ายเรื่องเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Nonsense มากเลยครับคืออยู่ดีๆจะผ่านด่านอะไรแต่ละด่านมันก็จะง่ายจนเกินไปไม่มีใครติดตามไม่มีใครตามติดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พระเอกก็เกือบจะตายหลายรอบแต่ก็รอดมาแบบฉิวเฉียดแล้วพอรอดออกมาก็ไม่เป็นไรอาจจะมีบางซีนที่แบบเห็นนะว่ากินยาหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อพลังอะไรบางอย่างนะครับแต่ก็รู้สึกว่ามันเวอร์ในมุมมองของความอึดมากเกินไปหน่อยนะครับและที่สำคัญก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการวางแผนการปล้นบ้างเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังปล้นนะครับคือปล้นหลายฉากเลยแล้วพระเอกก็เป็นบทบาทของการเป็นโจรนะครับปล้นหลายๆที่แต่ก็ไม่ได้มีการวางแผนอะไรให้เราเห็นเลยนะครับก็คือมาถึงไปปล้นเน้นแอคชั่นให้เราเห็นอย่างเดียวเลยนะครับแต่ว่าพล็อตเรื่องของการมีคลื่นความถี่ที่จะจูนสมองให้อาชญากรทั้งหลายเนี่ยทำเรื่องเลวร้ายไม่ได้เป็นพล็อตที่ผมคิดว่าดีนะแล้วก็น่าจะเอามาใช้ให้มันคุ้มค่ามากกว่านี้เนี่ยเขาใช้เรื่องนี้น้อยเกินไปและอีกคนนึงก็คือพระเอกเรื่อง District 9 นะครับหรือว่าตัวร้ายใน Elysium เนี่ยก็แสดงเรื่องนี้ตอนแรกเนี่ยปูมานึกว่าจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขามีบทบาทมากกว่านี้แต่ปรากฏว่าเสียดายของครับคือออกมาน้อยน้อยกว่าที่เราเห็นจากการปูครั้งแรกคือผมเห็นหน้าพี่เขาเนี่ยผมคิดว่าเอาแล้วมันต้องเหมือน Elysium แน่ๆเลย character จะจ๋าไล่ล่ากันอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าพอดูแล้วไม่มีนะฮะก็คือรู้สึกว่า แหมเสียดายของนะคือจริงๆแล้วเรื่องนี้ทั้งพล็อตทั้งเส้นเรื่องทั้งนักแสดง ฉากแอคชั่นต่างๆเนี่ยโอ้โหมีอะไรที่ ผมคิดว่าถ้าทำจังหวะลงตัวให้ดีกว่านี้หั่นบางซีนบางฉากที่ไม่จำเป็นออกไปน่าจะสนุกกว่านี้นะครับแล้วก็เพิ่มบทบาทของ character ที่ควรจะเพิ่มมากขึ้นน่าจะสนุกกว่านี้เยอะครับคือผมเนี่ยบอกตามตรงว่าคาดหวังมากกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นความรู้สึกของผมส่วนตัวนะครับแต่ว่ามุมดีเนี่ยก็เรื่องของพล็อตเรื่องของฉากแอคชั่นดูแล้วมันสะใจแน่นอนนะแล้วก็ character แก๊งความเท่ต่างๆฉะนั้นนะใครชอบหนังที่ character จัดๆความเท่ของแก๊งแต่ละแก๊งเนี่ยผมคิดว่าดูเรื่องนี้น่าจะชอบนะครับคืออ่ะใครดู Polar character ตัวละครใน Polar ที่ใน Netflix เหมือนกันเนี่ยประมาณไหนแล้วเพื่อนๆชอบเนี่ยดูเรื่องนี้ก็จะชอบ character อะไรประมาณนั้นหรือว่าเรื่อง Smoking Axe ที่ Ben Affleck แสดงกับ Ryan Reynolds แล้วก็ Chris Pine อย่างเงี้ยครับคือ character จัดๆแบบนั้นน่ะใครดูเรื่องนี้แล้วชอบ character แบบนั้นจะชอบเรื่องนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าปูนานไปนิดนึงอ่ะก็บอกไว้ก่อนนะครับ การรีวิวของผมนะครับก็เป็นความคิดส่วนตัวนะเพื่อนๆควรดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกของตัวเองนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าดูแล้วข้ามเวลาได้ไหมข้ามเวลาได้แต่ถ้าเกิดดูแล้วคิดว่าจะเป็นหนังที่แบบ the best ได้คะแนนถึง8ดีเยี่ยมไหมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดูเอาเพลินฆ่าเวลาแล้วก็สนุกพอสมควรเหมือนกันครับแต่รอยรั่วช่องโหว่เยอะไปนิดนึง สุดท้ายนี้นะครับก็ เพื่อนๆที่ดูช่องนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ดูทางแฟนเพจ Facebook นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดดาวแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูเรื่องนี้แล้วนะมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าให้คะแนนกันกี่คะแนนชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมาแชร์ความคิดเห็นพูดคุยกับพื้นที่ข้างล่างตรงนี้นะครับช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพื่อนๆทุกท่านครับขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ครับสวัสดีครับ